เราจะมาดูดวงการงานการเงินแล้วก็การเรียนนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 2 เมษายน 2563 นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่6เหรียญนะคะ ก็ถือว่าการเงินการทองนะคะ ถ้าคุณมี การกู้ยืมนะคะ ขอสินเชื่อจากแบงค์นะคะ คุณก็จะได้รับอนุมัติสินเชื่อแล้วนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายนะคะ มีลู่ทางทำมาหากินในช่วงนี้อย่างนี้นะคะ เพราะว่าช่วงโควิด-19 อาจจะต้องค้าขายเบื้องหลังนะคะ ในออนไลน์อย่างนี้นะคะ หรือขายหลังร้านนะคะ ให้แก๊ปให้ไลน์แมนอะไรส่งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการขยับขยายที่ดีนะคะ คนที่ว่างงานนะคะ จะมีช่องทางทำมาหากินนะคะ ทำไปพลางๆก่อนนะคะ ช่วงโควิดผ่านไปแล้วนะคะ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ ในเรื่องของการงานของคุณนะคะ สนับสนุนให้ คุณเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะคะ สำหรับคนที่รับราชการนะคะ คุณก็จะมีข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือคุณนะคะ ให้โยกย้ายไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะ โยกย้ายไปรับตำแหน่งนะคะ ย้ายกลับภูมิลำเนานะคะ หรือบางคนก็สอบเป็นข้าราชการนะคะ โดยเฉพาะคนในเครื่องแบบนะคะ ลองสอบดูนะคะ ทหารตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสที่จะได้สูงมากนะคะ คนทำงานที่ต่างประเทศเช่นกันนะคะ งานการก็ถือว่าณปัจจุบันนี้นะคะ งานที่คุณทำคุณก็ ทำไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนที่จะลาออกนะคะ หรือบางคนลาออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะอาจจะมี เอเจนต์ใหม่นะคะ ติดต่องานให้เรานะคะ ก็จะได้ ครอบครัวที่ดีนะคะ ได้เจ้านายที่ดีนะคะ ช่วยเหลือเรานะคะ สำหรับคนที่ต่างประเทศนะคะ แม่ขุนทองก็ให้กำลังใจนะคะ สู้ๆงานไปนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะลำบากนิดนึงนะคะ แต่ผ่านช่วงนี้ไปนะคะ 2-3 เดือนนี้เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ สำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีนะคะ คนที่กำลังจะจบนะคะ ก็ได้รับการแนะนำช่วยเหลือจากอาจารย์นะคะ ให้สำเร็จรู้เรื่องไปด้วยดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกวิจัยนะคะ ทีซีโปรเจกต์อะไรต่างๆนะคะ น้องๆจบสมหวังแน่นอนนะคะ สู้ๆนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่ผู้หญิง เกาคางสิงโตนะคะ The Strength นะคะ ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ ทำอะไรได้หลากหลายในเวลาเดียวกันนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของความคิด ในเรื่องของปัญหาส่วนตัวนิดนึงนะคะ แต่ถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจทุกๆอย่างก็จะผ่านพ้นไปนะคะ คุณเป็นคนโชคดีนะคะ ที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คุณพูดอะไรท่านก็จะให้ความช่วยเหลือเราตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าญาติผู้ใหญ่หรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์เรานะคะ ไม่ว่าเราจะเปิดธุรกิจนะคะออกจากงานประจำมาเพื่อจะเปิดธุรกิจส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้มันอาจจะเงียบนะคะ อาจจะ ติดต่อลูกค้าทางออนไลน์นะคะ นัดเป็นบางเคสมาอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ อาจจะปิดเพื่อที่จะ พักผ่อนเกี่ยวกับปัญหาส่วนตัวอย่างนี้มันก็เป็นไปได้หมดนะคะ หรือจะค้าขายในออนไลน์นะคะนำเข้าของมาขายอย่างนี้นะคะ คุณก็สามารถทำธุรกิจไปได้นะคะ คุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะคะ เก่งรอบด้านนะคะ ให้สู้ๆอดทนนะคะ การเงินการทองก็มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนคุณอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงนะคะ แนะนำลู่ทางให้เรานะคะ หรือแนะนำงานที่ดีให้เรานะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะคะ ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายที่เป็นเพศหญิงนะคะ ถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดีนะคะ เจ้านายนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิง ท่านก็จะช่วยเหลือนะคะ ผลักดันคุณให้หน้าที่การงานคุณก้าวหน้านะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะ ก็ถือว่าจะมีข่าวดีในหลายด้านนะคะ ไม่ว่าจะตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะคะ เจ้านายก็จะช่วยเหลือเป็นแบ็คให้นะคะ ช่วยเหลือให้เราผ่านพ้นอุปสรรคนะคะ หรือบางคนจะสอบนะคะ ก็สอบปรับเป็นปรับตำแหน่งนะคะ ปรับเป็นข้าราชการอย่างนี้นะคะ ก็จะได้รับการเอื้อเฟื้อช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านสนับสนุนเรานะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ แม่ขุนทองก็ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจอดทนนะคะ ถ้ามีงานอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้พ้น 2-3 เดือนไปก่อนนะคะ ถ้าคุณจะออกคุณก็อดทนให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจาก 2-3 เดือนไปแล้วมันจะมีลู่ทางใหม่นะคะ ให้คุณอดทนต่อสู้ไปใน ช่วงนี้ไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจออกนะคะ หรือบางคนตัดสินใจออกมาแล้วนะคะ ก็ไม่ต้อง นอยไปนะคะ คุณอาจจะทำงานเป็นจ็อบๆนะคะ อาจจะมีเพื่อนฝูงแนะนำงานให้คุณช่วงนี้นะคะทำไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวผ่านช่วงโควิดไปนะคะ คุณอาจจะได้งานประจำที่มั่นคงขึ้นนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ คุณเป็นคนที่เรียนดีอยู่แล้วมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ผลการเรียนคุณก็ออกมาดีนะคะ ไม่ว่าคนที่กำลังจะจบนะคะ การศึกษานะคะจบแน่นอนนะคะ แล้วแถมคุณอาจจะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่ฤาษีนะคะ ไพ่ Hermit นะคะ ก็ถือว่าคนที่ ทำงานนะคะ ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งเฉพาะด้านนะคะ บางคนอาจจะเป็นวิศวกร เป็นหมอ เป็นทนายนะคะ งานที่ต้องใช้ความสามารถใช้ skill อะไรอย่างนี้นะคะ คุณก็เป็นคนเก่งนะคะ เป็น ทุกๆอย่างนะคะ เช่นว่าคุณทำมาค้าขายหรือทำธุรกิจนะคะ คุณก็เป็นคนที่มองการไกลนะคะ มองออกนะคะ ว่าจะเอา อะไรมา ขายหรือจะเปิดธุรกิจอะไรที่จะตอบโจทย์ใน สถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะแต่คุณค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวนิดนึงนะคะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงนะคะอย่าไปนิ่งเกินไปนะคะแล้วคุณจะมีช่องทางในหลายๆทางนะคะหรือบางคนรอคอยข่าวในเรื่องของเงินนะคะคุณอาจจะขายทรัพย์สินของคุณได้นะคะอาจจะได้เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลอะไรอย่างนี้นะคะหรือรอคอยเงินจากทางไกลหรือต่างประเทศอย่างนี้นะคะคุณก็จะได้มาแล้วนะคะอาจจะขายทรัพย์สินมรดกของคุณได้นะคะ บางคนที่ว่างงานนะคะคุณอาจจะพบช่องทางนะคะในออนไลน์นะคะทำมาหากินไปก่อนนะคะผ่านพ้นช่วงนี้ไปเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเองนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะคุณก็ถือว่ามีความก้าวหน้าในเรื่องของงานนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะสนับสนุนงานนะคะให้คุณมีความก้าวหน้า ได้ปรับเลื่อนตำแหน่งนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีนะคะได้เลื่อนขั้นทีเดียว2ขั้นนะคะหรือโยกย้ายไปรับตำแหน่งใหม่นะคะโดยเฉพาะคนในเครื่องแบบนะคะทหารตำรวจอาจจะโยกย้ายไปไกลนิดนึงนะคะอย่าไปนอยไปนะคะก็โยกย้ายไปตามที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาให้ย้ายนะคะพอไม่นานเดี๋ยวผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะช่วยเหลือคุณให้ย้ายไปต่ออีกนะคะที่คุณจะได้สบายใจนะคะตอนนี้ก็ทนทนไปนะคะ หรือบางคนได้โยกย้ายกลับภูมิลำเนานะคะจากการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะบางคนจะสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะแม่ขุนทองให้เน้นในเรื่องของข้าราชการในเครื่องแบบนะคะทหารตำรวจนะคะก็จะมีแนวทางที่ดีนะคะมีช่องทางนะคะที่ดีให้คุณสอบได้นะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะแม่ขุนทองอยากให้คุณมีภาวะอดทนนิดนึงนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ศึกษาต่อในต่างประเทศนะคะเพราะว่าดูแล้วคุณไม่ได้คิดตั้งใจว่าจะได้ศึกษาต่อนะคะแต่อยู่ๆคุณจะมีช่องทางนะคะให้คุณได้เรียนต่อนะคะได้ทำงานพิเศษไปด้วยนะคะหาช่องทางนะคะถ้าคุณเรียนจบแล้วแม่ขุนทองคิดว่างานการของคุณจะมั่นคงนะคะคุณมีโอกาสที่จะอยู่ต่างประเทศยาวเหมือนกันนะคะสำหรับตัวคุณนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะผลการเรียนก็ออกมาดีนะคะคุณได้ไพ่ Hermit คุณเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะเรียนต่อได้ในระดับที่สูงขึ้นนะคะ เรียนจบจนได้ด็อกเตอร์ได้เลยนะคะ ถือว่าผลการเรียนดีเยี่ยมนะคะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะแล้วก็ thesis project จบหรือวิจัยคุณจบแน่นอนนะคะคุณอาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะคะหรือถ้าไม่ได้ไปต่างประเทศก็อาจจะสอบชิงทุนเรียนต่อในประเทศนะคะยังไงคุณได้เรียนจบถึงด็อกเตอร์แน่นอนนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่6ดาบนะคะก็ถือว่า ช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณมีปัญหาทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียนนะคะ แต่จากนี้ไปนะคะ ทุกๆอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะไพ่6ดาบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ ตอนนี้มี วิกฤตโควิด-19 ใช่ไหมคะ แต่คุณจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคะ เหมือนว่าคุณจะมีช่องทางนะคะสำหรับคนทำธุรกิจหรือค้าขายนะคะ ช่องทางทำมาหากินที่ดีนะคะ มีอะไรที่ดีตอบโจทย์ที่ดีสำหรับคุณนะคะ ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ สำหรับคนว่างงานนะคะ คุณจะมีข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการทำมาค้าขายนะคะ หรือได้งานการนะคะ เป็นจ็อบพิเศษทำไปก่อนนะคะสำหรับคนทำงานประจำอยู่นะคะ อาจจะทำงานจากบ้านนะคะ ตอนนี้นะคะบริษัทอาจจะให้ทำงานจากบ้านนะคะ ก็ถือว่าเราได้เจอครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้า ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคะสำหรับคนรับราชการนะคะ ก็ถือว่าคุณมีเกณฑ์โยกย้ายแน่นอนนะคะ อาจจะย้ายในตอนเร็วๆนี้นะคะ หรือจะ พ้นช่วงวิกฤตไปแล้วคุณย้ายทันทีอย่างนี้นะคะ มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะโยกย้ายกับภูมิลำเนานะคะ ย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ๆอย่างนี้นะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะสอบเป็นข้าราชการได้นะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะทำงานที่ต่างประเทศนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนงานสูงมากนะคะ เปลี่ยนแล้วนะคะ การงานของคุณก็จะได้งานที่ดีมากๆเลยนะคะทำให้คุณ เจอคนที่ดีนะคะ เจ้านายดีนะคะ ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจของคุณนะคะ สู้ๆไปนะคะ ให้อดทนมากๆนะคะลูก สำหรับคนที่ น้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ผลการเรียนนะคะ ก็ถือว่าที่ผ่านมานะคะหนักเหนื่อยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ผลการเรียนก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ น้องๆอาจจะมีภาวะที่จะสอบในออนไลน์นะคะ ช่วงนี้มหาวิทยาลัยปิดนะคะ โรงเรียนปิดอย่างเงี้ยอาจจะสอบในออนไลน์ ก็ถือว่าน้องๆมุ่งมั่นตั้งใจได้อ่านหนังสือสอบเต็มที่นะคะ ไม่ต้องมีการเดินทางไปโรงเรียนหรือไปมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ให้ใส่ใจผลการเรียนนะคะกับการเรียนนะคะ ผลการเรียนจะได้ออกมาดีเยี่ยมนะคะ รวมทั้ง thesis project จบแล้วก็วิจัยนะคะ น้องๆจบแน่นอนนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ตั้งใจเข้านะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ก็ถือว่า คนที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ คุณรอคอยเงินนะคะ คุณก็จะได้เงินก้อนมาแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะขยับขยายธุรกิจ หรือลงทุนอะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ การเงินการทองถือว่า เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีทำมาค้าขายธุรกิจอะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ให้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคะ คนว่างงานก็เช่นกันนะคะ หาช่องทางทำมาหากินนะคะ ในแบบที่ ไม่ต้องมีหน้าร้านนะคะก็ถือว่าจะตอบโจทย์ดีนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะก็ถือว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมีการปรับเงินเดือนอะไรอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับการงานนะคะคนที่รับราชการนะคะก็ถือว่าคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการปรับเงินเดือนนะคะถ้าอยากจะโยกย้ายกับภูมิลำเนานะคะก็ถือว่าอาจจะรอสักเดือนนึงนะคะคุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายแล้วนะคะบางคนสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะก็ให้มุ่งมั่นตั้งใจนะคะติวสอบนะคะแล้วก็อ่านหนังสือสอบนะคะก็จะมีโอกาสที่จะสอบได้สูงมากนะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะคุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินนะคะจากการงานนะคะจากบางคนว่างงานนะคะคุณก็จะได้งานนะคะหรือมีช่องทางทำจ็อบพิเศษนะคะออกจากงานมานะคะได้จ็อบเล็กๆนะคะที่จะทำเงินให้คุณพอที่จะอยู่ดำรงชีพได้นะคะอีกไม่นานสักเดือนนึงนะคะคุณอาจจะได้งานประจำนะคะสำหรับคนที่ทำงานอยู่แล้วนะคะในต่างประเทศนะคะก็ถือว่าให้อดทนทำงานให้ถึงที่สุดไปนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะไม่เกินเดือนนึงคุณอาจจะพบช่องทางดีๆนะคะกับการที่คุณจะอยู่ต่อนะคะหรือคุณอาจจะเรียนต่อก็ได้แล้วก็ทำงานต่อไปได้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะผลการเรียนของคุณก็ออกมาดีนะคะรวมทั้งทีสิสโปรเจกต์จบแล้วก็วิจัยด้วยนะคะยังไงคุณจบสมปรารถนาคุณแน่นอนนะคะจบสมหวังแน่นอนนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่เดอะซันเลยนะคะคุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะไม่ว่าคุณจะโชคดีในเรื่องของการ เสี่ยงโชคนะคะหรือคุณได้เงินทองจากทรัพย์สินของคุณนะคะให้เช่าบ้านนะคะหรือขายบ้านได้ขายที่ดินได้ขายรถได้อะไรอย่างนี้นะคะขายทรัพย์สินของคุณได้หรือได้ค่านายหน้าอะไรก็ตามนะคะคุณอยากขยับขยายธุรกิจอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะอาจจะทำงานช่วงนี้นะคะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคะทำงานในออนไลน์อย่างนี้นะคะค้าขายในออนไลน์นะคะขายกับพวกแก๊ปพวกไลน์แมนอะไรอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะทำงานในแบบที่ ทำจากบ้านแล้วก็มีคนมารับไปขายไปส่งต่อให้เราอย่างนี้นะคะสำหรับคนว่างงานก็เช่นกันนะคะคุณอาจจะได้จ็อบเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อที่จะมีเงินดำรงชีพไปก่อนนะคะรอสักพักนึงนะคะให้ช่วงโควิดผ่านไปคุณได้งานแน่นอนนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะมีภาวะที่จะต้องทำงานจากบ้านนะคะเริ่มจากเดือนนี้ไปนะคะก็ถือว่า ไม่มีอะไรที่ต้องเครียดนะคะค่อยๆทำไปนะคะเดี๋ยวภาวะทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะหลังจากนี้คุณอาจจะได้ปรับเงินเดือนนะคะในเรื่องของงานประจำของคุณนะคะหรือคุณอาจจะมีจ็อบพิเศษเสริมเข้ามานะคะเป็นอาชีพที่2นะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะคุณมีข่าวดีในเรื่องของการปรับเงินนะคะ แล้วการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะรอนิดนึงสักเดือน2เดือนนะคะโยกย้ายกลับภูมิลำเนาหรือย้ายไปรับตำแหน่งที่ดีกว่านะคะ มีความก้าวหน้ามากกว่านะคะ บางคนอาจจะสอบนะคะ เข้าเป็นข้าราชการสอบแข่งขันนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้สูงมากนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ น้องๆก็เป็นคนที่เรียนดีอยู่แล้วนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดี ผลการสอบก็ออกมาดีนะคะ รวมทั้ง น้องๆที่กำลังจะจบนะคะ จบสมหวังแน่นอนนะคะ ได้รับปริญญาแน่นอนนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่7เหรียญนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะในออนไลน์หรือหน้าร้านนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ดีนะคะ ลงทุนไปก็ได้มานะคะ หรือคนที่เล่นหุ้นนะคะ อาจจะมีภาวะที่อาจจะ หุ้นบางตัวนะคะ ก็ขึ้นขึ้นตกตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีภาวะที่คุณจะ มีเทคนิคในการเล่นหุ้นที่คุณได้เงินอย่างเงี้ยนะคะ หรือคุณมีภาวะที่ต้องลงทุนนะคะ บางคนอาจจะต้องซื้อรถใหม่ในเรื่องของธุรกิจนะคะ หรืออาจจะมีธุรกิจขนส่งของตัวเองอย่างนี้นะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งของคุณนะคะ ขนส่งสินค้าอะไรต่างๆ อาจจะออกรถออกลาออกมานะคะ เพื่อใช้ในธุรกิจนะคะ หรือบางคนว่างงานนะคะ ก็จะมีช่องทางทำมาหากินนะคะ ในโลกออนไลน์อย่างนี้นะคะ หรือคนทำงานประจำอยู่นะคะ ก็จะมีอาชีพที่2เพิ่มเข้ามานะคะ นอกจากอาชีพประจำของเรานะคะ คนรับราชการเช่นกันนะคะ คุณก็จะได้มีเกณฑ์ปรับเลื่อนตำแหน่ง ปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะ โยกย้ายไปรับตำแหน่งหรือย้ายกลับภูมิลำเนานะคะ มีเกณฑ์ที่จะสอบแข่งขันเป็นข้าราชการได้นะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ คุณจะมีโชคดีนะคะ ในการที่เจ้านายรักใคร่นะคะ อาจจะมีภาวะที่ได้เจ้านายดีนะคะ คุณก็อยู่ของคุณได้นะคะ หรืออาจจะต่อยอดนะคะ มีจ็อบพิเศษของคุณในวันหยุดอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีเยี่ยมนะคะ รวมทั้ง thesis project จบแล้วก็วิจัยนะคะ น้องๆจบแน่นอนนะคะ พอจบแล้วน้องๆอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ หรือน้องๆได้ทุนการศึกษาไปเรียนต่อ ทั้งในประเทศและต่างประเทศก็ได้นะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ ขอให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ